สวัสดีครับ รายการใครใครก็เข้าครัวนะครับ วันนี้ติจะมานำเสนอเมนูที่มีชื่อว่าปลาหมึกแดดเดียวนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราทำพวกหมูแดดเดียวกันไปเยอะแล้วเนาะวันนี้เราจะมาทำปลาหมึกแดดเดียวบ้างนะฮะแน่นอนเลยใครที่ไปตาม ชายหาดเนาะจังหวัดที่เป็นทะเลเนี่ยจะต้องเจอเมนูนี้แน่นอนนะจริงๆแล้วมันทำง่ายมากนะท่านผู้ชม แล้วส่วนผสมเนี่ยก็น้อยด้วยโอเคงั้นเราไปดูกันเลยนะครับ ปลาหมึกแดดเดียวนะครับที่แน่ๆเลยก็จะมีปลาหมึกนะวันนี้ใช้ปลาหมึกที่ตัวใหญ่นิดนึงนะครับ เนี่ยแหละแล้วก็มีเปลือกนี้นะเดี๋ยวที่เหลือไว้ทีหลังเดี๋ยวบอกกันนะครับอันนี้จะเป็น ซีอิ๊วดำครับเอาสีนิดนึงน้ำปลานะครับ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแล้วก็น้ำตาลปี๊บตัดเค็มนิดหนึ่งฮะ สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel dot tv นะครับ เอาล่ะครับ ปลาหมึกเนี่ยที่จริงผมแทบจะไม่ต้องสอนเลยก็ได้นะ ผมจะอธิบายให้เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เอ่อคือว่ามันเป็นแดดเดียวใช่ไหมแล้วก็เป็นปลาหมึก มันจะ มันจะยังไงดีอ่ะ มันก็จะอาจจะเหนียวขึ้นนิดนึงนะครับมากกว่าพวกเวลาเราไปผัดหรือว่าไปต้มหรือว่าเป็นนึ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะหั่นให้มันชิ้นไม่ใหญ่มากนะครับ เราก็จะหั่นยังไงใช่ไหม คือมีวิธีหนึ่งนะจะบอกว่าถ้าเกิดจะใช้ทั้งตัวม่วงๆเนี่ยทั้งผิวมันเนี่ยนะฮะก็หั่นไปได้เลย นะอาจจะหั่นแบบว่า ตรงไหนก่อนดี <coughs> อาจจะผ่าครึ่งก่อนนะครับ พอเราผ่าครึ่งนี้ใช่ไหม เราก็ไปล้างนะครับ ล้าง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 แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไปล้างมาดีแล้วเนาะล้างให้ทีก็ได้อะ พอไปล้างมาใช่ไหมครับ นะไอ้ส่วนที่เราควรจะต้องออกตอนล้างเนี่ยก็คือไอ้พวกเมือกพวกนี้นะครับ มันไม่ไม่อร่อยหรอกผมว่านะเอาออกไปซะ แล้วก็หั่นได้เลยนะครับ อาจจะ หั่นตามครึ่งนะ ดีไหม หรือว่า จะหั่นเป็นสามเหลี่ยมก็ได้อันนี้ ฟรีสไตล์นะครับว่าต้องการแบบไหนเนาะ แล้วก็ปีกเนี่ยจะดึงออกไม่ออกก็ได้นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดอยากให้มันเป็นผิวขาวๆใสๆเลยนะ จะดึงหนังมันออกยังไงดีแบบโอ๊ยมันลำบากเหลือเกินนะฮะให้ดึงจากไอ้ตรงนี้มันเนี่ยตรงปีกมันนะครับ ดึงยังไงก็ปึ๊บอย่างนี้นะฮะเห็นไหมเออแล้วก็ ดึงนะครับ ผิวมันก็จะหลุดมาตามปีกไปด้วยนะฮะ ปาบปาบปาบเห็นไหมก็ได้มาใสๆแล้ว ส่วนตรงปีกนี่เดี๋ยวเราก็ดึงมันอีกทีนะฮะ มันก็จะหลุดออกมาเห็นไหม ได้ละ ส่วนปลาหมึกเนี่ย ที่สดเป็นยังไงนะมันก็จะไม่สีอย่างนี้นะฮะวันนี้นี่สีจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่เห็นปะมันจะออกแดงนิดๆนะฮะถ้าเกิดปลาหมึกที่สดเนี่ยมันจะขาว ขาวแบบขาวไม่มีกลิ่นนะฮะ โอเคอันนี้ข้ามไปก่อน <coughs> น้องปลาหมึกของเรานะครับก็ ขาวเชียววันนี้ นะครับผ่าครึ่งก่อนนะ จะทอดเป็นวงๆก็ได้ไม่ว่ากัน เอามีดขูดเอาเมือกมันออกสักนิดนึงนะ เสร็จแล้วก็ เอารูปอะไรดีเอ่ยอืมผมว่าเป็นเส้นๆเหมือนเดิมมาดีละเนาะ ง่ายดีนะครับ <coughs> พวกนี้นะอาหารซีฟู้ดทะเลทุกอย่างปลาก็ตาม พอไปผ่านความร้อนมันก็จะหดลงนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยหั่นยาว กว่า นิดนึงนะหั่น ใหญ่กว่านิดนึงนะครับมันพอไปทอดแล้วเนี่ยมันก็จะพอดี ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการหมักแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลยโยนทุกอย่างลงไปนะครับน้ำปลานะ อันนี้แค่จะเอากลิ่นนิดนึงนะครับ อันนี้ซีอิ๊วหวานไม่ใช่สิซีอิ๊วดำนะครับมันจะจะหวานนิดๆอ่า ซีอิ๊วดำนะครับเอาสีเท่านั้นเองซอสปรุงรสก็กลิ่นเหมือนกันรสชาตินิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำตาลปี๊บตัดหวานมันซะหน่อยตัดเค็มมันซะหน่อยนะครับ ละลายละลายคลุกเคล้าครับ <coughs> หมักไว้สักแป๊บหนึ่ง นะครับในตู้เย็น อุณหภูมิปกติเลยเปิดประตูปุ๊บใส่เข้าไปเลยนะครับ สักประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้หรือว่าถ้าอยากให้มันเค็มกว่านั้นเนี่ยก็ อาจจะสักสามชั่วโมงเป็นไงนะฮะแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็แค่ไปตากแดดนะแต่ว่าตอนนี้เราแช่เย็นก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวกลับมาทำพร้อมกันอีกทีนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับปลาหมึกของเราก็หมัก ใช้ได้แล้วเข้าน้ำเข้าเนื้อดี นะ ที่เหลือก็เพียงแค่ ตากแดดครับ ไม่ยากเลย นะจ๊ะ ระวังไปอย่างนี้นะครับ หา ตะแกรงนิดนึง แล้วก็ถ้าเกิดไปวางกลางแจ้งเนี่ย แน่นอนไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาเกาะมาตอมบ้างหรือมาแอบกินนะก็หาผ้าขาวบางเนี่ยวางไว้นะครับปูแล้วก็หาหิน หรือว่าอะไรหนักๆทับไว้เพื่อไม่ให้ลมพัดปลิวไปนะครับ วางให้ทั่วเลย <coughs> เออใช่เราจะบอกว่า ไอ้ปลาหมึกเนี่ยเราไม่ต้องไปไม่ต้องตากแดดนานมากนะเพราะไม่งั้นเนี่ยพอเรามาทอดอีกอะมันจะมันจะเหนียวมันจะแข็งเกินไปครับ นะสักแป๊บหนึ่งก็พอครึ่งชั่วโมงนะถ้าแดดไม่แรงมาก นะฮะขึ้นอยู่กับแดดด้วยแค่ว่าดูดูประมาณว่าแบบมันยังมีน้ำมีเนื้ออยู่เท่านั้นเองนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับ กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ปลาหมึกมาแล้วผมจะไม่ตากแดดนานมากนะผมจะตากแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองเพื่อที่จะจะได้กินมันแบบนุ่มๆนะฮะแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะกระเด็นมากๆเลยนะ มันจะกระเด็นแบบอย่างแรงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมี โล่คู่ใจนะครับเป็นกัปตันไทยแลนด์นะฮะ <laughs> เป็นมุกของช่างกล้องเขานะฮะวันวันนี้เขาไม่เล่นมุกลามกเท่าไหร่ผมรู้สึกภูมิใจมากนะฮะก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเทไปหมดเลยเนาะทีเดียวนะครับ นะครับ แล้วก็ช่างกล้องเดินถอยไปแล้วครับตอนนี้ <coughs> นะฮะ ไฟแรงไปเลยเนาะจะได้แบบว่าไม่ต้องไป โอ้จะได้ จะได้สุกเร็วๆนะครับ นี่ไงครับมันมาแล้วครับ <coughs> แล้วก็เอาแค่แบบว่าพอสุกนิดเดียวก็พอไม่ต้องให้มันสุกมากไม่งั้นมันจะเหนียว มันจะกลายเป็นพวกมันจะกลายเป็นแบบว่าปลาหมึกปลาหมึกแบบว่าตากแห้งมันจะเหนียวนะครับ แล้วก็เอาแป๊บเดียวเท่านั้นเองก็พอเลยนะครับจะปิดไว้ก่อนนะฮะ ดูรุนแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะปิดไฟแล้วพอเท่านี้แหละครับ นะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการจัดจานกันเลยดีกว่าครับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นะฮะวันนี้ผมก็จะมี ผักชีเนาะ วางไว้รอบๆเลยตะกร้าหนึ่งอันถ้วยน้ำจิ้มนะครับ ที่เหลือก็เพียงแค่ เหมือนเดิมนะฮะหยิบใส่จาน เนาะ ตืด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 ลงไปนะครับโชนหนวดด้วย นะก็อย่าเพิ่งโกนหนวดนะฮะเมื่อเมื่อเช้า ปลาหมึกของเราก็มีหนวด <coughs> ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ food travel dot t v ครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีครับ